ทำไมเราจะต้องเป็นอริบุคคลเราเป็นคนดีอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่ได้หรอเคยสงสัยไหมบอกท่านอาจารย์มาสอนนิพพานทำไหมนะเอานิพพานไปทำอะไรมีคนเคยถามอาตามาว่าอาจารย์อยากได้นิพพานไปทำอะไร อาตมาก,ก็เลยถามาว่าแล้วโยมอยากได้อะไรในชีวิตนะอยากได้บ้านบ้านพังไหมได้รถมารถพังไหมนะได้คู่ครองมาคู่ครองตายไหมตายโยมกำลังได้สิ่งที่ตายมาเป็นมาครอบครองใช่ไหมนะผู้พุทธเจ้าบอกว่ามนุษย์เป็นอะมากเนี่ยกำลังสแสวงหาสิ่งที่ไม่ประเสริฐ <c oughs> แสวงหาสิ่งที่แก่ ที่เจ็บที่ตายที่มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอะไรเล่าเป็นของที่แก่ที่เจ็บที่ตาย <c oughs> บุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรทรัพย์แก่เจ็บตายไหมได้ทรัพย์มาแล้วทรัพย์หายไปไหมหายแหมได้ทรัพย์มาดีค่อยๆบินหนีออกไปอยากให้ทรัพย์บินหนีออกไปไหม <c oughs> ไม่อยาก <c oughs> อยากสําเร็จสมปรารถนาไหม วิธีสำเร็จสมปราถนาทำอย่างไรทำอย่างไรต้องไปบนไหมต้องไปบวงสวงไหมไม่ต้องต้องไปบูชาอะไรไหมไม่ต้องทำอย่างไรพระศาสดาให้ทำห้าอย่างเหตุสำเร็จสมปราถนาทดลองเลยนะออกจากห้องประชุมไปวันนี้เราจะสมาทานเหตุสมปราถนาห้าประการ <c oughs> อยากทำไหมอยากสำเร็จไหมเอาไปทำนะ <c oughs> หนึ่งพระผู้มีพระภาคให้มีศรัทธาสัมปทาแปลว่าเชื่อในการตรัสรู้ของตถาคตและคำสอนของตถาคตเชื่อหรือ,อยังเชื่อเพราะเราศรัทธาพระพุทธเจ้าใช่ไหม <c oughs> 2. พระองค์บอกให้เรามีศิลห้าสีลสัมปทาชี้ไปที่ศินห้า,า,หาข้อสพระองค์ให้เรามีสุดตะคือคำสอนของตถาคตพุทธวจนะ,นะคำที่ออกจากตถาคตสุดตะ สุตตะเคยยะเวยยากรณะคาถาอุทานอิติวุตกะชาตากะอภูุตรธรรมะเวทละนี่คือประเภทของคำพระพุทธเจ้ารวมเรียกด้วยคำคำเดียวว่าสุตตะอันที่สี่ <c oughs> พระองค์บอกให้เรามีอะไร <c oughs> มีจาคะจาคะคือการเสียสละการแบ่งปันการสละออก เรามีมากแล้วเราต้องแบ่งปันแบ่งเพื่ออะไรเพราะเรากำลังจะบอกว่ากายนี้ไม่ใช่เราเราก็ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ของเราแต่ของเรามีนี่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 เต็มไปหมดเลยใช่ไหมนี่ก่็ของเรานี่รถเรานี่บ้านเรานี่บุตรภรยาข้าทาสบริวาระโอ้หของของเราเต็มเลยใช่ไหมผู้เจ้าก็ว่าอ่าสละออกซะ คำข้าวที่เรากำลังจะกินเนี่ยแม้คำข้าวคำสุดท้ายที่เราจะกินเนี่ยแต่มีปฏิกาหหกคือผู้รับทานยังรออยู่เนี่ยเขาก็จะแบ่งคำข้าวแม้นั้น,นก่อนบริโภคเนี่ยพวกให้เรารู้จักแบ่งคำข้าวให้เรารู้จักเสียสละก่อนที่เราจะบริโภคนี่เป็นการฝึกการละความตรณีอันเป็นมนติน คงต้องการให้เราละาความตนีซึ่งอน,นิสง์ของการละความตนีคือการได้มาซึ่งเกติศักดิ์อันใหญ่ <c oughs> ที่ตัดไว้ในเรื่องของภิกขุผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่บ้านเรือนของผู้ใดอน,นิสงห์5ประการจะได้การละความตนีนันเป็นมนทินเป็นไปเพื่อการได้เกติศักดิ์อันใหญ่นี่คือจาคาสัมปทาข้อที่สี่ของเหตุสมปรารถนา ข้อที่หสุดท้ายคืออะไรปัญญาปัญญาที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสคืออะไร 1. นละนิวรนาอากุศลหประการ 2. เห็นความไม่เที่ยงการเกิดการดับเห็นสัจจากความจริงคือความจริงแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป การเห็นตรงนี้ชื่อว่ามีปัญญาเราทำแค่นี้ลองดูดูซิชีวิตโยมจะดีขึ้นไหมและคิดอะไรแล้วปรารถนาอะไรแล้วจะประสบผลสำเร็จไหมไปพิสูจน์ข้อธรรมะของตถาคตและเลิกดียามดีขณะรุ่งขณะดีรุ่งด,งดีมงคลดี เลิกดีมงคลดีตัวเลขดวงดาวเกี่ยวข้องไหมไม่เกี่ยวแต่ก็เห็นทำกันจังเลยใช่ไหอตัวเลขดวงดาวไม่เกี่ยวตกลงแล้วอะไรเกี่ยวละ่ะเลิกดียามดีอยู่ที่อะไรตัวเราตัวเราทำอะไรตัวทำอะไรกุศลหรืออกุศลกุศล นะสัตว์เหล่าใดประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตในเวลาเชา้ชาเช้านั้นเป็นเลิกดียามดีขณะด,ดีรุ่งดีมงคลดีของสัตว์เหล่านั้นเห็นนะดังนั้นอยากทําบุญบ้านขึ้นมาจําเป็นต้องดูเลิกดูยามดูเวลาอะไรไหมต้องไปให้หมอดูมันนั่งดูดวงดาวตัวเลขอะไรไหมไม่ต้องโยมต้องกลับมาทําอะไร กายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตตั้งใจรักษาสิน5้าเวลานั้นเลยตั้งใจขึ้นเมื่อใดเวลานั้นคือเวลาที่พระองค์บอกว่านั่นคือเลิกดีมงคลดีแล้วใช่ไหมอยากออกรถใหม่อยากขึ้นบ้านใหม่อยากเปิดสำนักงานใหม่ทำเลยแต่ถ้าโยมไปใช้วิธีอื่นหมอเขาบอกว่าต้องนะ เวลานี้วันนี้นะเท่านี้นาฬิกานะแต่โยมยังฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการพูดโกหกดื่มสุรายาเมายังเมาก็อยู่เลยเลิกดีมันจะดีไหมเนี่ยดูท่าจะไม่ดีนะดังนั้นถ้าเราประพฤติผิดทางกายทางวาจาทางใจไม่มีทางเป็นเลิกดียามดีขณะด,ดีรุ่งดีได้ เลิกดียามดีมงคลดีจึงอยู่ที่ตัวเราประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจหรือไม่อันนี้พวกโยมทั้งหลายต้องไปสอนต้องไปบอกต้องช่วยกันอันดับแรกสอนตนเองก่อนแล้วก็สอนผู้อื่นต่อไปเราต้องช่วยขยายผลเพราะพระธรรมของพระองค์เป็นอากาลิโก ใช้ได้ตลอดการเป็นเอฮิปัสิโกควรเรียกกันเข้ามาดูวันนี้เรามีผู้นำเป็นคุณหมอที่ชวนพวกเราเข้ามาดูในธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระธรรมอันประเสริฐที่ไม่ประกอบด้วยการเป็นอากาลิโกถูกต้องตรงจริงตลอดการ อันสมณะพรามเทพมาพรพลงหรือใครคๆในโลกไม่อาจคัดง้างและติเตียนได้นี่คือความประเสริฐของพระธรรมของาศาสดาเราดังนั้นสัตว์โลกทั้งหลายเป็นไปตามกรรมตัวกรรมก็คือตัวอารมณ์ที่เรากำลังคิดกำลังนึกอยู่นั่นเองดังนั้นเวลาคิดนึกเรื่องใดเราต้องคิดนึกเรื่องอะไร เรื่องที่เป็นกุศลใช่ไหมอย่านึกเรื่องอกุศลเวลาอากุศลเกิดขึ้นมาในใจแล้วพระองค์ให้เราทำอย่างไรให้เราเนี่ยใช้ฉันทะคือความพอใจวายามะคือความเพียรอุสาหะคือความพยายามอุโสรหีคือความเพียรอย่างแรงกล้าอัปปติวานีคือความเพียรอย่างไม่ถอยกลับสติสัมปชัญญะ เพื่อละอกุศลนั้นเสียโดยด่วนเหมือนบุรุษที่กำลังมีไฟไหม้ลุกโลงเสื้อผ้าหรือไฟที่กำลังลุกไหม้ผมบนศีสะะบุรุษนั้นต้องทำอย่างไรต้องใช้ความเพียรทุกวิถีทางเพื่อจะดับไฟนั้นเสียถูกต้องไหมนั่นแหละพวกเราก็เหมือนกันอุปมาฉันใดก็ฉันนั้นเกิดอกุศลในใจแล้ว ต้องรีบดับให้ไวที่สุดเพราะอะไรเพราะถ้าร่างกายโยมตายไปในวินาทีนั้นจิตของโยมที่โยมกำลังยึดถืออยู่มันไปตั้งอาศัยในอารมณ์ที่เป็นอกุศลอยู่ซึ่งอกุศลนั้นจะยังสัตว์ให้ได้อัตภาพคือนรกกําเดชาญเปลวิสัยคติภายหน้าของเรากำลังเป็นทุกขติ อันตรายไหมอันตรายสัตว์นรกเกิดแล้วอยู่นานทุกทรมานมากพระเจ้าบอกว่าพระองค์ไม่เคยเห็นการจองจำอื่นใดที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้ายเหมือนการถูกจองจำอยู่ในนรกกําเนริชาหรือเปรตวิสัยทารุณที่สุด แล้วสัตว์นรกเดรัจฉานเปลวิสัยแก่เจ็บตายไหมแก่เจ็บตายสัตว์นรกตายแล้วไปเกิดที่ไหนองค์บอกเกิดเป็นสัตว์นรกต่อหรือเดรัจฉานหรือเปลยวิสัยปอยมาณเท่ากับดินในมหาปฐพีทั้งโลกส่วนสัตว์นรกกับเดรัจฉานเปลวิสัยที่หลุดกลับมาเกิดเป็นมนุษย์และเทวดานั้น มีจํานวนเพียงแค่เศษดินปลายเล็บพระองค์พระองค์เอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมาแล้วถามว่าดินที่ติดปลายเล็บกับดินในมหาปฐพีทั้งโลกอย่างไหนมากกว่ากันทั้งโลกมากกว่าใช่ไหมแต่สัตว์นรลกลงไปแล้วเนี่ยได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์กับเทวดามีแค่นี้ที่เหลือเกิดซ้ำส่วนมนุษย์และเทวดานั้น เวลาตายเกิดในสามคติข้างล่างเท่ากับดินมหาปตพีมนุษย์และเทวดาที่ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกหรือมาเป็นเทวดาซ้ำเนี่ยมีปริมาณแค่เศษดินปลายเล็บน้อยมากเห็นไหมดังนั้นนี่คือความจำเป็นที่โยมจะต้องเป็นอริยบุคคลให้ได้ เป็นคนดีที่ดีแบบพระพุทธเจ้าบอกดีคือคุมกายวาจาใจไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในการไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมาและมีความมั่นคงในประพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เพราะพระพุทธเจ้านั้นสอนไม่มีผิดเราจะไม่พึ่งองค์ความรู้ของใคร ในการที่จะเดินสู่หนทางความหลุดพ้นจากความตายนอกจากพระพุทธเจ้าถ้าโยมเป็นผู้ไม่หวั่นไหวอย่างนี้โยมกำลังได้เป็นอริยะบุคคลขั้นต้นคือโสดาบันดังนั้นโสดาบันมีคุณสมบัติง่ายๆเพียงแค่โยมเนี่ย เลื่อมใสอันอยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหวในองค์พระพุทธเจ้าในองค์พระธรรมที่ออกจากปากพระพุทธเจ้าพุทธวจนะในองค์พระสงฆ์ที่เป็นผู้ปฏิบัติด,ดีปฏิบัติตรงปฏิบัติควรปฏิบัติชอบตามพระธรรมและมีศีลอันเป็นที่รักของอริยะคือตัวศีลห้า ทำแค่นี้ใครมีคุณสมบัตินี้ในตนบุคคลนั้นให้พยากรตนและตนนั่นแหละว่าเป็นโสดาบันแล้วเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อการตรัส,สรู้พร้อมในเบื้องหน้าเป็นผู้ที่พ้นแล้วจากอบายทุกติวินิบาตนรกเป็นผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้ที่เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้าไม่มีภพที่8ของโสดาบันแย่ที่สุดก็เกิดอีกไม่เกินเจคราวในเจ็คราวนั้นเทเวจะมนุษย์เสจะเป็นเทวดาบ้างมนุษย์บ้างปิดประตูอบายนารกกเนิดชานเปลวิสัยไม่ไปเกิดแล้ว ดังนั้นถ้าโยมแตะโสดาบันก็คือแตะอรหันต์แต่อย่างช้าคืออีกเกิดอีก7ครั้งไม่มีครั้งที่8ความเพียรของโยมไม่เป็นหมันเปล่าไม่สูญเปล่าวันนี้เราทำความเพียรมาเพื่อการทำการงานอาชีพ <c oughs> พอกเกษียณแล้วหมดไหม หมดไม่มีอะไรได้ทรัพย์มาแล้วก็หายไปแต่ถ้าโยมได้อริยทรัพย์ติดตัวโยมไปตลอดเป็นผู้มีธรรมะอันไม่เสือ่อมความทุกข์ในชีวิตจะดับไปทุกขั้นตอนแห่งการกระทำนั้นโสดาบันจึงมีคุณวิเศษตรงนี้คุณวิเศษของโสดาบัน เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้านั่นคือเราจะเข้าถึงความไม่ตายอมตะธรรมการเกิดของเรามีจำกัดแล้วและโสดาบันเนี่ยเป็นผู้มีธรรมะอันไม่เสือ่อมเสื่อมไม่ได้มีแต่เดินหน้าอย่างเดียวจึงบอกว่าโยมต้องทำความดี ให้แตะระดับที่เสื่อมไม่ไดนะ้เหมือนภาษาที่เรียกว่าติดลมบนนะโนะยมต้องทำความดีแบบว่าประเภทไม่เสื่อมคืออริบุคคลขั้นต้นโสดาบันแค่นั้นเองคือโยมวางความเชื่อความเรื่อสใสผิดๆไปที่ผิดๆเนี่ยโยมวางทิ้งไปเลย แล้วมาเลื่อมใสและนับถือสิ่งที่ถูกต้องดังนั้นอาตมาไม่ได้มานแนะนำให้โยมเลื่อมใสในสิ่งที่ผิดหรือเลื่อมใสในสิ่งที่ไม่ควรเลื่อมใสพระพุทธเจ้าวควรเลื่อมใสไหมพระธรรมของพระองค์ควรเลื่อมใสไหมพระสงฆ์ที่เดินตามพระองค์เป็นอย่างดีควรเลื่อมใสไหมควรดังนั้นอาตมา บอกสอนให้โยมเลื่อมใสในสิ่งที่ควรเลื่อมใสไหมใช่พระพุทธเจ้าเคยเบียดเบียนเราด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจไหมไม่เคยมีแต่เมตตาสัตว์โลกพระธรรมของพระองค์ทำความเดือดร้อนให้เรามั้ยไม่มีใครเคยถูกเอาไปเข้าคุกเพราะการไม่ฆ่าสัตว์ไหม มีใครเคยถูกจับเพราะการไม่ขโมยไหมไอคนนี้ไม่ขโมยเอามันไปติดคุกมีไหมมีแต่ว่าไอคนนี้ขโมยเอาไปติดคุกใช่ไหมคนนี้ฆ่าเอาไปติดคุกอ่เห็นนะโยมกำลังมีธรรมะที่ทำให้โยมไม่มีความทุกข์สินห้าเห็นนะดังนั้นพระพุทธเจ้านำความสุขมาให้ในชีวิตเรามั้นำความสุข และท่านควรเป็นบุคคลผู้ที่เราเลื่อมใสไหมล่ะควรเรากราบไหว้พระธรรมพระธรรมสอนเราได้ใช่ไหมสอนเราได้ตามบ้านมีบ้านเล็กๆอยู่หัวมุมบ้างไหมน่ะมีบ้านน้อยๆมั้ยเรียกบ้านนกน่ะนะเออ ไหวามาหลายสิบปีเขาเคยสอนอะไรเราไหมไม่เคยเลยนั่งเงียบเลยเนาะอืมนะจะป่วยจะเจ็บก็ไม่เคยสอนเราใช่ไหมไม่เคยสอนยงว่ามีอะไรอยู่ในนั้นไหมไม่แน่ใจใช่ไหมอ่านะมีเทวดาอยู่ในนั้นไหม อ่ถ้าโยมงไปเกิดเป็นเทวดาต้องมาอยู่ในนั้นเนยมหน่าไปเกิดไหมไปปัดกวาดเช็ดถูมันบ้างไหมไม่เคยเลยสกรปรกก็สกรปรกนกก็ขี้บางทีแมวก็โดดขึ้นไปขี้ไปปัสสาวะบ้างใช่ไหม,มเทวดาเนี่ยพูะเจ้าบอกเขาได้สุขทิพย์อายุทิพย์วันนทิพย เขาจะมานั่งจับเจ้าอยู่ในนั้นเหรอใช่ไหมเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้โยมเป็นไปไม่ได้นะอืแล้วเราควรเคารพไหมแต่ยันนี้กลับไปก็ไหว้เหมือนเดิมอีกเพราะว่าวันไวหวหวาดเสียวใช่ไหมเออ ลองตัดใจอ้าววันนี้ตายเป็นตายไม่ไหวนะโยมลองดูซิจะตายไหมเออโยมว่าโยมตายไหมไม่ตายวันนี้พรุ่งนี้หรอกเนาะออไม่ใช่ตายเพราะการไม่ไหวแต่ตายเพราะเหตุปัจจัยใช่ไหมแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมอืมนั่นนะ่ะเพราะฉะนั้นเราเป็นชาวพุทธเราต้องมีปัญญาหน่อยโยมใช่ไหมออ เทวดาประจำตัวมีไหมถ้าโยมทําบุญสุนทานได้ไปเกิดเป็นเทวดาต้องมาอยู่ประจําตัวในกอเนี่ยเครียดไหมเครียดมันจะอาบน้ำจะขี้จะปัสสาวะอะไรก็ต้องตามมันไปตลอดเลยใช่ไหมมันเป็นฐานะที่เป็นไปได้ไหมที่จะต้องมีเทวดามานั่งเฝ้าเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ยโยมนะใช่ไหม เนี่ยความเห็นที่ไม่ถูกต้องแบบเนี้โยนการแผ่เมตตาที่พระเจ้าบอกเทวดารักษาเนี่ยไม่ใช่เขามานั่งประจำตัวเราอยู่นะอืมเขาไม่มีหน้าที่อย่างนั้นเนาะแต่เกื้อกูลกันได้นะหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของพวกมนุษย์เป็นที่รักของพวกอมนุษย์นะ เทพยาดารักษาไฟก็ดียาพิษก็ดีศาสตราสตราก็ดีไม่ต้องบุคคลนั้นมีสีหน้าผุดผ่องไม่หลงกระทํากาละถ้ายังไม่บรรลุคุณวิเศษที่ยิ่งขึ้นไปย่อมไปบังเกิดในพรหมโลกนี่คืออัน,นิสงส์สิบเอ็ดประการของการเจริญเมตตาอย่างนี้แต่ไม่ใช่ว่ามีเทวดามาประจำตัวเราไม่ขนาดนั้นนะอ แม้ดูเราจะมีอภิสิทธิ์ชนเแล้วเกินนะมีเทวดามาเดินตามตอยจอยๆอยจอ,อ,อยคุ้มของนะเพราะนั้นเทวดามีสามอย่างที่ดีกว่ามนุษย์พระองค์ตรัสว่าคือสุขทิพย์อายุทิพย์วันนะทิพย์ส่วนมนุษย์มีอะไรที่ดีกว่าเทวดามนุษย์มีอะไรที่ดีกว่าสามอย่างเหมือนกันนะหนึ่งเป็นผู้มีสติ 2. มีความกล้าหาญ 3. ม,มีการประพฤติพรหมจรรย์อันเยี่ยมยอดดังนั้นเวลาเทวดาเขากำลังจะตายเขาอยากไปเกิดเป็นอะไรโยเขาอยากมาเกิดเป็นมนุษย์ทราบไหมว่ามนุษย์คือสุขติของเทวดาพระพุทธเจ้าเล่าให้พิกุทั้งหลายฟังเนี่ย เทวดาเนี่ยกำลังจะตายเนี่ยงแบบงแบๆอยู่เนี่ยนะอะ่แล้วเวลามีเทวดาอีกคนมาเยี่ยมเนี่ยเทวดาคนที่มาเยี่ยมเนี่ยเขาบอกให้เธอไปสู่สุคตินะอ่ะนะพิกุูก็เลยงงนะโอ้โหเทวดามันก็หรูแล้วนะใช่ไหมอะไรมันก็เป็นทิพย์เหอเหินเดินอากาศได้มีฤทธิ์มีอนุภาพใช่ไหมแล้ว สุกติของมันคืออะไรอีกล่ะอะไรจะสูงเขาอีกผู้เจ้าบอกว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละคือส่วนแห่งการไปสู่สุกติของเทวดาเทวดาอยากเกิดเป็นมนุษย์เห็นนะแล้วเทวดายมวิ่งไหว้เทวดาใหญ่เลยนะจริงๆแล้วเทวดาเนี่ยวหายมนุษย์ผู้เจ้าจัดไว้อย่างไร เทวดาว้ายมนุษย์ที่มีคุณสมบัติอย่างไรมีศิลเท้าสากาเทวราชเดินลงมาจากเวชยันตราปราสาทประนมมือไหว้ไปทุกทิศมาตุลีเทพบุตรถามเท้าสากาว่าเท้าสากาไหว้ใครไม่เห็นมีอะไรเนี่ยไหว้าอากาศหรือไงเนี่ยไม่มีอะไรเลยเห็นนะ ท้าสักกะเวลาไหว้ใครเป็นราชาของเทวดาในชั้นดาวดึงจะไหว้ใครอีกนะไม่เห็นมีอะไรเลยมองไปก็โล่งโล่แต่ปนมมือไหว้ไปรอบเลยก็เลยถามว่าเท้าสักกะไหว้ใครเท้าสักกะตอบว่าอะไรตอบลูกน้องตัวเองว่าไหว้มนุษย์ผู้มีศีลไหว้นักบวชผู้อยู่ประพฤติประมาจันไหว้พระเสขะ คืออริบุคคลขั้นต้นไหว้พระอาเสค่ะไหว้พระพุทธเจ้าเห็นไหมเขาต้องมีอะไรเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนไหมไม่ต้องเพราะเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมแค่โยมตั้งเจตนานั้นคือกรรมเกิดขึ้นแล้วโยมตั้งเจตนาจะเคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ประนมมืออัญชลีหรืออภิวาทไปทางทิศใดตรงนั้นก็คือสำเร็จประโยชน์แล้ว ใช่ไหมเราไปวิเวกตามป่าเขาและลึกถึงพระพุทธเจ้าอยากเคารพเราก็กราบด้วยเจตนาเคารพตรงนั้นโยมไปเห็นอ้าวพิขุลูกนี้กำลังกราบต้นไม้สงสัยจะไหว้ต้นไม้เคารพต้นไม้ละสิไม่ใช่ใช่ไหมหรือกราบไปในที่โล่งๆอ๋อนี่เคารพทิศนะ พระสารีบุตรยังเคยถูกโจทย์ว่าเคารพทิศนะไม่ใช่เพราะเจตนาท่านกําลังเคารพใครพระพุทธประธรรมพระสงค์เหมือนเท้าสักกะประนมมือไหว้ไปทุกทิศเท้าสักกะไหว้ใครไหว้พระพุทธเจ้าไหว้มนุษย์ผู้มีศีลไหว้อุบาสกผู้เลี้ยงดูภรรยาโดยชอบธรรมเห็นนะแค่โยมเป็นอุบาสกเป็นผู้ชายดีๆที่ ดูแลภรรยาโดยชอบธรรมเทวดาจะไหวยโยมเห็นนะตกลงแล้วเราวิ่งไหว้เทวดากันเนี่ยใครไหว้ใครก็ไม่รู้งงกันไปหมดแล้วนะใช่ไหมอ่าแต่นั้นถ้าโยมทําตัวดีอยู่ในศีลในธรรมเทวดาไหว้เราเข้าใจไหม